เถอะ ทำไมผิวพรรณของพ่อใหญ่นั้นมันมีมันมีแก้วเนี่ยระยิบระยับเนี่ยมันแทรกออกมาเนี่ยตามผิวของแก
ครับ
เพราะผิวอย่างนี้เนี่ยมันเป็นผิวของอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันยันอรหันต์
ครับ
มันมีแต่ผิวอย่างนี้แหละ
ครับ
เทวดาไม่มี
ครับ
แต่ฉันอยากจะถามว่าพ่อใหญ่บรรลุแบบไหน เพราะถ้าเป็นเทวดาธรรมดานี่มันไม่มันมันไม่มีมันมันมีแต่ชุดแต่มันมันไม่มีไอ้ผิวตัวนี้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แกก็เลยเล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังก็เลยมีเรื่องตัวนี้ก็เลยอธิบาย
ครับ ก็ได้เครื่องยืนยันครับ <chuckles>
ใช่เพราะว่าทางนี้เวลาคุยกับแกก็ยังแกเดินอยู่บนสวรรค์เนี่ยฉันอันนู่นนะพ่อใหญ่แล้วก็บอกนู่นพ่อใหญ่เดินอยู่นู่นแล้วก็มาลงมาเลยพอลงมาปั๊บ พักหนึ่งถ่ายรูปเลย <laughs> อย่างเงี้ย
ครับ
ถ่ายปั๊บก็จะเห็น
ครับ
อันนี้คือมันเป็นเรื่อง
ครับ
เป็นเป็นอันนี้คือ เป็นอริยบุคคลขั้นเริ่มต้น
ครับ
แต่อันนี้มันธาตุขันธ์แกระเบิดนะ
ครับ
แต่พอนี่ปั๊บมันรู้เขารู้วันตายนะ
ครับ อืม
ไอเราก็คิดว่าแต่แกนี่พูดเล่น <laughs> เออพูดเล่นนะมั้งพ่อใหญ่เออมันจะตายง่ายขนาดนั้นนี่พอครบกำหนดปั๊บแกตายจริงๆเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
พอตายจริงๆวันนั้นแกมา วันนั้นแกมาแก <coughs> คืออย่างก็ที่ครูอย่างก็ที่พระนักเทศเนี่ย
ครับ
เวลาเขาเทศว่าสวดมนต์บังสกุลแล้วได้อะไรขึ้นมากุศลธรรมมาได้อะไรขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะคุยกันไปแต่ทางนี้เนี่ยมันอยู่กับพวกวิญญาณทำไมมันจะไม่รู้เราบอกว่ามันมันมีเหตุผลหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็เลยอย่างก็ที่ ไออาจารย์ต้นว่าจะตัดตัดตัดพระไตรปิฎกบางบางบางท่อนออกเนี่ย
ครับ
พระไตรปิฎกนี้เนี่ย มันมีคำทำนายคำพยากรณ์พุทธศาสนาเอาไว้ด้วยไปตัดของเขาไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันมันมี
ครับ
เพราะว่ามันมีคำของ คำของพระพุทธเจ้า แล้วก็มันแล้วก็มีมีคำของ ของพระปัจเจก
ครับ
แล้วก็มีธรรมของพระโพธิสัตว์ แล้วก็มีธรรมของมหาจักรพรรดิ
ครับ
คือในในฉบับพระไตรปิฎกนี่เนี่ย มีมีมีธรรมเนี่ย ถูกแต่งขึ้นมาเนี่ยหลายอย่างด้วยกัน ถ้าใครที่มันเป็นเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะเห็นในเรื่องของพระปัจเจก
ครับ
ถ้าใครอ่านพระไตรอ่านมหาจักรพรรดิก็จะเห็นเรื่องของมหาจักรพรรดิ
ครับ
เพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยมันจะเป็นภาษาที่ยิ้มอยู่ตลอด
ครับ
คือไม่มีกฎตายตัว
ครับ
ไม่มีกฎตายตัวอย่างเขาอุปมาให้ฟังว่าอย่างเวลาทั้งนี้ อย่างเวลาทางเวลาพระเขาเทศขึ้นมาเนี่ยเขาเขาจะสวดมนต์ทั้งนี้มันจะละมันจะมาเป็นทั้งนี้มองเป็นภาษาไทย
ครับ
จะฟังเป็นภาษาไทย
ครับ
จะฟังเป็นภาษาไทยขึ้นมาทันทีเลย ไปที่ นั่นก็คือทางนี้ไปเห็นอย่างนั้นนะมันจะเห็นเห็นมันจะเห็นเป็นเรื่องไปเลยนะมันจะเห็นเป็นเรื่องภาพ
ครับ ครับ
ทางนี้จะไม่นั่น ก็เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันต้องมันต้องใช้ ใช้แบบจินตมยปัญญา อย่างเวลา เราเห็นพระเห็นนักนักเทศน์เนี่ย เขาบรรยายกันเรื่องธรรมะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วนี่ ถ้ามันถึงจริงๆมันไม่อยากคุยหรอกมันอยู่เฉยๆมันเหนื่อยนะเออ
อืม
เออ เพราะว่าทำไมล่ะมันคือมัน มันอิ่มอ่ะ
ครับ
เพราะมันก็รู้แต่เพียงว่าเอ้ยทำไมเวลาปฏิบัติจริงๆนะมันยากยิ่งกว่าการเทศอีกนะ
อืม
มันยากเลยแหละ
ครับ
แล้วมันก็เป็นของที่ ที่ คือธรรมเนี่ยมันแต่ละขั้นเนี่ยทวยเทพเทวดาเขาจะสัมผัสได้
ครับ
พอมาถึงขั้นสูงจริงๆโอ้โหทวยเทพเทวดาอนุโมทนาสาธุเต็มจักรวาลเลยนะ
ครับ
เออเขาจะยอมรับของเขาเองนะไม่ไม่ธรรมะนี่เขาไม่มาพูดถึงหรอก เขาไม่มาพูดถึงเรื่องธรรมะแต่เขาจะยอมรับของเขาเองนะเรื่องภาวะแต่ละภาวะเนี่ย
ครับ
ครับ
เออ ก็เลยบอกเลยนะว่า บางทีเราไป ไปเห็นเขาเทศกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราอยู่แต่ก็พวกกายทิพย์มาตลอด อย่างนี้ เพราะทางนี้เวลาเป็นญาติโยมเนี่ยเวลาไปฟังญาติโยมเขาเทศนะ
ครับ
เขาก็คุยไปแต่มาแต่มาฟังทางนี้มันจะคนละอย่างนะ
ครับ
ครับ
มาฟังทางนี้มันจะมันจะฟังคนละอย่าง
ครับ
เราบอกว่าธรรมติดขัดข้อไหนมาบอกเอาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อืม
แล้วจะอธิบายให้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็มันติดตรงไหนแล้วก็มันมันชนตรงไหน
ครับ
เราจะอธิบายตัวนั่น แล้วมันจะใช้เวลาเนี่ยอยู่กับสิ่งนั้นจะกี่จะจะกี่ปีมันถึงจะคลายจากสิ่งนั้น แล้วอย่าด่วนไปยกเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ออกถ้าเหตุถ้าถ้ามันไม่ถึงเหตุจริงๆอย่าด่วนไปสลัดเหตุออกเพราะว่าเหตุนั้นเนี่ยมันจะ
ครับ
เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำหน้าที่ดับตรงนั้นแหละอย่าไปสลัดเขาออก
ครับ
มีหน้าที่นั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนาก็อยู่มันตรงนั้นแหละ อย่าไปอย่าไปหนีเหตุ
ครับ
เอาแค่นั้นแหละ เพียงแต่แค่ว่ามันอาจจะใช้เวลาเป็นปีๆก็ได้นะก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่ต้องไปถามคนนั้นว่าฉันติดอย่างนั้นติดอย่างนี้มันมันไม่มี
ครับ
เพราะว่า คือเขาเรียกว่าสภาวะบางอย่างเขาจะต้องบ่มบ่มจิตเนี่ยบ่มจิตใจของเราเนี่ยให้มันอิ่ม อิ่มเพื่อต้องการมันจะได้ไม่ต้องไปสงสัย
ครับ
พอมันสงสัยปั๊บมันจะดับ เมื่อมันดับเสร็จปั๊บมันจะได้ไม่ไปวิ่งหา
ครับ
สิ่งอื่นมาเพื่อตั้งความสงสัยอีกให้มันดับไปเลย
ครับ
อย่าไปสลัดเหตุมัน
ครับ
อย่าไปตั้งเรื่องตัวนั้นมาแก้ตัวนี้ตั้งตัวนี้มาแก้ตัวนี้ แก้ไปแก้มา มันไม่เขาบอกว่าธรรมะไม่ต่อให้ต่อให้สูงสุดขนาดไหนไม่มีวันดับในสิ่งที่มันสงสัยได้
ครับ
เพราะว่าการจะสิ้นความสงสัยได้นั้นก็คือเขาจะต้องอิ่มในสิ่งนั้นก่อนให้หมดแล้วเขาก็จะต้องดับ
ครับ
พอดับขึ้นมาเนี่ย คำว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันก็จะทำลายใน มันจะทำลายตัวมันไปชุบๆๆๆเอง
ครับ
มันไม่ใช่ทำลายตัวใดตัวหนึ่งนะ บางคนเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วการเจริญเจริญสติปัฏฐานสี่อย่าง แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วรู้ไหมว่าสติปัฏฐานสี่คืออะไร เขาก็บอกว่า รู้เขาว่าอย่างนี้ไม่ใช่ สติปัฏฐานสี่จริงๆคือความสมบูรณ์ทางทางทางด้านทางทางด้านจิตตัวเดียวคือจิตมันจะต้อง คือมหาสติปัฏฐานสี่จริงๆเนี่ยเขาจะมีแต่สติ เพื่อดับสิ่งที่มากระทบอย่างเดียว เขาจะอยู่อย่างนี้เขาจะมีแต่แค่ตัวรู้ตัวเดียวแล้วเขาก็มีสติอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง และไม่มีการไปตั้งสิ่งใดอันนั้นคือมหาสติปัฏฐานสี่ เขาก็มีไปแล้วเราจะรู้หรอกว่า คือถ้าอย่างนี้ มันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่ของมันเฉยอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าจิตมันเขาเรียกสติมันสมบูรณ์ แต่ว่าอย่างนี้นะจะทำอะไรไม่ได้ เขาว่าทำไมล่ะคือคือคือมันไม่มีมันไม่มีสงสัย อย่างเวลายกไม้นี่มันก็ยกไปเฉยๆเด้มันมันแต่มันไม่รู้จะยกไปไหนอ่ะ เออเวลามันนักมันก็จะทิ้ง พวกเหล่านี้นี่ คือเวลาทำอะไรไม่ได้เวลาปาดหินเนี่ยเวลาจับ เวลาเวลาปาดหินเนี่ยมันจะปาดเลยนะมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่า มันไม่มีตัววิวิตกวิจาร
ครับ
มันจะมีแต่ สติอยู่ตลอดเวลาแต่สติอันนั้นมันเป็นสติที่ ที่ไม่มีอารมณ์
ครับ
อ่ามันเป็นสติที่ไม่มีอารมณ์มันเป็นสติที่มันไม่มีมันไม่มีมโนวิญญาณมโนญาณังเข้าไปแทรกได้
ครับ
อันนั้นแหละคือมหาสติปัฏฐานสี่
ครับ
เขาจะทำหน้าที่ในการ ไม่ให้จิตมันเนี่ยมันเกิด มันเกิดเขาเรียกมันเกิดนิมิตนะ
ครับ
มันจะไม่เกิดนิมิตมันจะไม่เกิดความฝันใดๆทั้งสิ้นมันจะมันจะอยู่ของมันแบบเฉยๆอันนั้นเนี่ยอันนั้นคือตัวมหาสติปัฏฐานสี่ละเอง พอมันมีสติปัฏฐานสี่ขึ้นมามันก็เกิดความว่างมันก็จะว่างของมันตลอด
ครับ
อันนี้คือหลักการหลักหลักการที่เราเรียน
ครับ
แล้วก็บอกอันนี้นี่เราก็เห็นแต่อย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าจะไปตั้งว่ามหาสติปัฏฐานสี่เอาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปไล่ขึ้นมาไอ้นั่นมันเป็นเพียงแค่ มันไม่ใช่มหาสติแต่มันเป็นเพียงแค่ คือเรื่องของการไปสู่มหาสติปัฏฐานสี่ มันเป็นเรื่องวิธีการ
วิธี วิธีการ <chuckles>
เออเป็นวิธีการ
ครับ
เออแต่ถ้าถึงมหาสติปัฏฐานสี่ขึ้นมาปั๊บเนี่ย คือ มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราคิดหรอก เพราะมันไม่มีอารมณ์
ครับ
มันไปตัดอารมณ์ทั้งหมดเลยมันอยู่เฉยๆเลย
ครับ
เออ เออฝันก็ฝันไม่ได้จะนึกก็นึกไม่ได้จะจินตนาการก็จินตนาการไม่ได้เพราะมันไปตัดไอ้คำว่า ไอ้ตัวกระทบหมดนะมันก็อยู่มันเฉยๆอย่างเงี้ย
ครับ
เออ เวลากินข้าวก็ไม่ได้เวลากินข้าวก็กินเฉยๆจะมันอิ่มหรือไม่อิ่มเนี่ยมันไม่มันไม่รู้จักมันไม่มันไม่สามารถแต่งอารมณ์ได้อะ
ครับ
นั่นแหละคือมหาสติปัฏฐานสี่มันอยู่ตรงนั้น เออ แล้วมันก็ไม่อร่อยหรอกเด้อว่าทำไม คือมันไม่สามารถที่จะไปทำให้อารมณ์ปรุงแต่งได้นะมันกด มันกดอารมณ์ปรุงแต่งเนื้อเลย
ครับ
อย่างนี้มันอยู่เฉยๆ อันนี้เราก็เลยบอกว่านี่คือเวลาบำเพ็ญมันต้องอย่างนี้แต่ว่าขั้นแรกๆก็บำเพ็ญไปบำเพ็ญไป อืมแล้วก็บอกว่านี่คือเราเราเคยผ่านมาอย่างนี้เราถึงอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ นี่คือเรื่องของเรื่องการบำเพ็ญ เราก็เลยบอก ฉะนั้นนะ แต่ถ้าไปฟังครูบาอาจารย์นี่อาจจะอันหนึ่งนะแต่ทั้งนี้เวลาครูบาอาจารย์พูดมาทั้งนี้รู้เรื่องหมดเนี่ยเข้าใจอยู่แต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มัน <laughs> นี่สไตล์ใครสไตล์มันกับพี่น้อง
ครับ
นี่พูดถึงพูดถึงการบำเพ็ญ แต่ถ้าเรามาคุยของจริงเนี่ยมันจะสนุกมันจะรู้มันจะเข้าใจ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าไปคุยตามตำรงตำราแล้วโอ้
อืม
<chuckles> เดี๋ยวทะเลาะกัน
มันนั่นเลย
<chuckles> เอาแต่ตำรามาอวดกัน
<laughs> ไม่ไม่ตรงกัน <chuckles> ไม่
<chuckles>
มันไม่ตรง
ใครอ่านเยอะก็อวด อวดว่าตัวเองเก่งเยอะ
<laughs>
<coughs>
เออแต่ว่าบางทีว่าพวกบำเพ็ญอย่างนี้อย่างนี้ทำไมไม่เห็นมีธรรมะไปไปวิตกวิจารณ์นี่กับเขา
เขาไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวด้วย
ใช่ไหม
ครับ
ไป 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 ไปเติมไม่เอา
เขาอยู่เหนือจิตเขาเหนือไอ้พวกนั้นแล้ว เขาจะ
เอ้าทำไมยังไง
<laughs>
เขาไม่อยากไปวุ่นวายเขา
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาก็ดังด้วยกันนะ
ครับ ธรรมดา
ใช่ไหม
กระแส
อืม
อิทธิพลของสื่อก็เป็นอย่างงั้นแหละครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปตามกระแส
ครับ